เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหลวงพ่อเดียวกันทำไมราคาถึงแตกต่างกันพระหลวงพ่อโสธรเนี่ยเขาก็จะมีหลายรุ่นหลายปีมากตั้งแต่ปีตั้งแต่สองสี่กว่าเลยความเก่าอายุเนี่ยสำคัญมีผลเรื่องราคาความสวยมีผลเรื่องราคาพิธีมีผลเรื่องราคาปีพศมีผลเรื่องราคาหมดเลยแต่วันนี้เราจะเอามาให้ดูเป็นพระทองคำนะครับก็เพื่อนๆจะเข้าใจแล้วว่าปีมีผลสภาพทุกอย่างมีผลนะครับเนี่ยปีศูนย์เก้าแต่ทำไมปีสามกว่าดันแพงกว่าอยู่ที่พุทธศิลป์ด้วยความสวยงามอยู่ที่พิธีอยู่ที่จำนวนการสร้างด้วยประสบการณ์ด้วยอย่างเงี้ยตำรวจอาจจะห้อยเยอะใส่ไปปุ๊บโดนยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผลด้วยดังนั้นอ่ะกลายเป็นปีสามแปดแพงกว่าปีศูนย์เก้าอีกทีนี้แต่บางรุ่นปีสามเจ็ดแต่กลับไม่เล่นเลยปีสามสิบทองคำเกินทองนิดหน่อยร้อยปีตำรวจก็จะเกินทองแต่เกินไม่เยอะองค์จิ๋วๆอย่างงี้น่ารักน่ารัก ก็เกินทองอย่างเงี้ยเหรียญไข่เล็กๆอย่างนี้ก็จะเกินทองนิดหน่อยความต้องการซื้อความต้องการขายอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลกับเรื่องราคาดังนั้นถ้าเพื่อนๆมีพระเครื่องพระบูชาของเก่าของอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเพื่อนๆก็สามารถ add ไลน์มาปรึกษาผมได้มาพูดคุยมาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้ครับมาที่หน้าร้านผมได้เลยครับปักหมุดว่า Google Map ว่าต้าเราเรือการันสำโรงอยู่ปากซอยด่านสำโรงสิบสี่ที่จอดรถหน้าร้านได้เลยครับไม่ต้องเข้าซอยจอดรถง่ายเดินทางง่ายรถไฟฟ้าใกล้สีเหลืองลงสถานีสีด่านก็ใกล้ๆร้านแล้วยังไงก็ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ